อานาปานสตินี่มันมีอยู่สองระบบ หนึ่งระบบธรรมดาธรรมชาติ สองระบบที่เป็นเทคนิค ถ้าใครอยากเป็นนักเลงสมาธิ ไล่ไปเลยตั้งแต่ลมยาวๆดังที่เราสวดมาเนี่ย คนนั้นจะเก่งสมถะเก่งวิปัสสนาจะเป็นผู้มีความรู้ละเอียด สติปัฏฐานทั้งสี่นั้นไม่เป็นสมถะ เป็นวิปัสสนาล้วนๆการเจริญสติปัฏฐานไม่มีพิธีรีตอง ดูกายเมื่อไหร่ก็ดูได้ดูเวทนาเมื่อไหร่ก็ดูได้ดูจิตเมื่อไหร่ก็ดูได้ดูธรรมดูการทำงาน ของอายตนะของนิวรณ์ของขันธ์ห้าเวลาไหนก็ได้ ไม่ต้องมาไหว้พระสวดมนต์ดูได้ตลอด เพราะสติปัฏฐานนี้เป็นวิปัสสนาอย่างเดียว ทีนี้อานาปานสติเนี่ยถ้าทำดีๆมันรวบสติปัฏฐานมันรวบโพชฌงค์สังเกต อานาปานสติจึงเป็นได้ทุกขบวนการของสมาธิทั้งสมถวิปัสสนา